ข่าวด่วนมาแจ้งพี่น้องครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องเบิดทุกหม้องทุกบ่อนนะครับผมข่าวด่วนกับข่าวด่วนนี่แหละพี่น้องนะครับไทยกัมพูชานะครับพี่น้องตรึงเครียดกันอีกรอบนะครับผมรอบนี้ก็คือสิหนักกว่าทุกๆรอบนะครับผมเพราะว่าในเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่น้องเนาะในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับพี่น้องนะครับทางทหารกัมพูชานะครับผมได้ใช้อาวุธนะครับหรือว่าปืนนั่นเองครับพี่น้องได้ยิงใส่กับใส่ทหารไทยนะครับผมได้รับบาดเจ็บนะครับ นะครับทหารไทยท่านหนึ่งก็ถูกหน้าอกนะครับแต่ว่าบ่ได้ถูกโดยตรงนะครับเพราะว่ามีนะครับพี่น้องมีหยังเนาะมีเสื้อเกราะนะครับผมก็เลยเฮ็ดให้ทหารท่านนี้รอดชีวิตมาได้นะครับผมแล้วก็อีกทหารท่านหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับผมโดนที่ขานะครับพี่น้องก็เลยรอดชีวิตทั้งสองท่านนะครับพี่น้องเอ้าจั่งใดบ่หนึ่งก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับผมสู้ๆนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่นี่ล่ะถูกผลกระทบแล้วครับพี่น้องได้ได้อพยพอีกแล้วเพิ่นว่านะครับผมก็เป็นห่วงญาติพี่น้องข้อยอยู่ทางพู้นล่ะพี่น้องอุบลพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับมีแต่เรื่องแต่ราวนะครับผมเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารนะครับผมรอบนี้คือสิหนักกว่าทุกๆรอบนะครับพี่น้องจัดไปโลดครับผมเนาะอันนี้ผมก็จริงๆแล้วนะครับเรื่องราวแบบนี้บ่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ในเมื่อว่ามันเกิดแล้วเราก็ต้องจัดการนะครับพี่น้องอย่างเด็ดขาดนะครับผมเนาะบ่แม่นว่าผมเชียร์เดะมันบ่แม่นว่าเชียร์เดะจริงๆเรื่องแบบนี้คือบ่อยากให้มันเกิดเพราะว่าไผใดไผหนึ่งที่รับบัตรบ่มีไผใดดีว่าซั่นซะถ้าว่ามันมันถูกผู้ใดผู้หนึ่งก็แต่ในเมื่อว่าทหารฝั่งเขานี่ยิงยิงฝั่งไทยก่อนฝั่งไทยก็ต้องจัดการแบบแบบราบราบเลยว่าซั่นซะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เนาะนะครับผมก็อยากให้จัดการผู้มันยิงนั่นล่ะพี่น้องใจแม่นชาตินะครับผมเนาะผมรู้สึกว่าแบบว่าแต่ละครั้งนะครับพี่น้องนะครับมีแต่ทหารฝั่งเขาก็ก่อกวนก่อกวนทหารไทยนะครับเห็นคลิปหลายคลิปแรงนะครับบ่หนึ่งก็เป็นคนลาวคนหนึ่งที่ทำงานอยู่แผ่นดินไทยนะครับพี่น้องนะครับหากินอยู่แผ่นดินไทยก็รู้สึกว่าไทยก็บ่ค่อยไปรุกรานนะครับผมแต่ปัญหาก็เกิดมาตลอดนะครับเพราะว่าทางผมเห็นคลิปตลอดนะครับเนาะทางทหารทางฝั่งเขาก็มีการอิหยังเลาะลาดตระเวนนู่นนี่นั่นทะเลาะกันนะครับพี่น้องก็มีแต่ปัญหานะครับผมฉะนั้นแล้วมันก็ต้องจัดการแบบเด็ดขาดนะครับพี่น้องเนาะนะครับแบบนี้แหละครับแต่ละครั้งแต่ละแต่แต่ละคราวมันต้องมีคนบาดเจ็บนะครับพี่น้องจนบาดเจ็บบางท่านก็ขาขาดขากุดไปเดะพี่น้องก็รู้โตนพี่น้องคือข้อยนี่ครับเนาะเห็นแล้วก็โอ๊ยเรื่องการสงครามเนี่ยบ่อยากให้มันเกิดดอกครับพี่น้องประเทศใดก็ช่างดอกเนาะนะครับแต่ทางเป็นไปได้ก็อยากให้นั่นแหละพี่น้องเนาะ